ของซินแสโชกุนโอ้โหเกือบจะลืมไปแล้วนะ
เมษายน
นะฮะที่ผ่านมานี่เองนะครับปรากฏว่าตอนนี้ก็ถือว่าอ่วมหนักพอสมควรนะฮะเพราะตำรวจเนี่ยเตรียมสรุปสำนวนคดีฉ้อโกงประชาชนส่งให้อัยการในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับขณะที่ปปง.เองมีคำสั่งให้ยึดอายัดทรัพย์สินเครือข่ายซินแสโชกุนเพิ่มอีกถึง91รายการมูลค่ากว่า1ล้านบาทครับ
ค่ะ
พลตำรวจเอกชัยยะสิริอัมพันธ์กุลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.นะครับเปิดเผยว่าคณะกรรมการธุรกรรมได้มีคำสั่งให้ยึดและก็อายัดทรัพย์สินบริษัทเวลเอเวอร์จำกัดของนางสาวพสิทธิ์อรินชลาพิษหรือว่าสินแสโชกุนกับพวกผู้ต้องหาในฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชนซ่องโจรกระทำผิดตามพรบการกู้ยืมเงินซึ่งถือเป็นความผิดมูลฐานในคดีฟอกเงินนะครับจากกรณีหลอกขายทัวร์ญี่ปุ่นราคาถูกแล้วก็ส่งผลให้มีผู้เสียหายกว่า 1,000 คนถูกลอยแพที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ 12 เมษายนก่อนสงกรานต์นะครับหลังจากปปง.เนี่ยตรวจสอบรายงานการทำธุรกรรมของผู้ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสินแสโชกุนเพิ่มอีก 91 รายการก็ประกอบด้วยเงินสด 140,000 บาทสร้อยคอทองคำแหวนพระเลี่ยมทองนาฬิกาหรูทองรูปพรรณทองคำแท่งเครื่องประดับแล้วก็โทรศัพท์มือถือรวมถึงคอมพิวเตอร์แล้วก็รถยนต์รวมมูลค่าทั้งหมด91 รายการกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็ยังมีอสังหาริมทรัพย์ประเภทห้องชุดย่านบางกระสอจังหวัดนนทบุรีที่ยังไม่ได้ประเมินราคาเนื่องจากทางกองบังคับการปราบปรามยังอายัดทรัพย์ดังกล่าวไว้ด้วยนะครับ ด้านของพลตำรวจตรีชวลิตแสวงพืชรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยนะครับว่าในวันนี้เวลา 10:30 น.จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวม 6 หน่วยงานเช่นกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตำรวจท่องเที่ยวและก็สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยร่วมประชุมในการตรวจสอบสำนวนของสินแสโชกุนก่อนจะสรุปสำนวนส่งฟ้องต่ออัยการในช่วงบ่ายวันนี้เลยครับ สำหรับคดีนี้นะครับสรุปมาถึงตอนนี้แล้วมีผู้ต้องหาเนี่ย10 คนถูกดำเนินคดีในฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชนซ่องโจรกระทำผิดพระราชบัญญัติการกู้ยืมเงินพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์พระราชบัญญัติศุลกากรพระราชบัญญัติอาหารและยารวมถึงความผิดฐานฟอกเงินส่วนยอดผู้เสียหายตอนนี้มีจำนวนที่เข้ามาร้องเรียนต่อกองปราบเนี่ย517 คนมูลค่าความเสียหายรวมกว่า51 ล้านบาทนะครับยังไม่เงียบไปนะคดีนี้ฮะ
ยังค่ะยังดำเนินคดีกันต่อนะคะ